มาถึงแล้วค่ะ เที่ยวประจวบกันวันนี้เราอยู่ที่ เขาสามร้อยยอดนะคะ ที่เกาะหนุ่มสาว
เขาไม่มีนี่แล้วนี่เขาไม่มีให้ขี่ไอ้มอไซค์ไอ้นี่แล้วนี่ ไอ้ทีวีแน่ อะไรวะแก้ว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาเที่ยวถ้ำพญานครนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้ว บรรยากาศดีมาก
ไม่เป็นไรหรอกลูกมองข้าง
เดี๋ยวเราให้ดูวิวนะ
อย่าทำเกงอย่างนั้นเดี๋ยวล้ม
วิวแบบสวยมาก จุดชมวิวสวยไหมคะ สวยไหมสวยไหม
แม่
ตรงนี้บรรยากาศก็สวย สวยมากๆเลยทุกคน สวยไหม ตอนนี้อยู่กลางเขานะ ตอนนี้อยู่กลางเขา
เก่ง
สวยมากๆเลย ตอนนี้อยู่ครึ่งทางแล้ว เราจะต้องไปต่อ adventure มากวันนี้
แม่